เมืองฟ้าแดดสงยางเป็นเมืองโบราณที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก มีอายุประมาณ 1,400 ปี จากการศึกษาหลักฐานทางวัฒนธรรมหินตั้งพบว่าเมื่อประมาณ 1,500 ปีมาแล้ว บริเวณที่ราบภาคกลางของไทยถูกน้ำท่วมใหญ่ ผู้คนจึงอพยพเข้าสู่ที่ราบสูงทางภาคอีสานบริเวณลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชี ทำให้อารยธรรมแถบลุ่มน้ำเจ้าพระยาเข้ามาผสมผสานกันกับอารยธรรมพื้นเมืองจนกลายเป็นอารยธรรมสยาม แต่จากหลักฐานของใบเสมาที่พบในเมืองฟ้าแดดพบว่า เป็นใบเสมาที่เกิดขึ้นในยุคนิกายโยคาจารย์ ราวปีพ.ศ. 900 ถึง 1300 ซึ่งนิกายนี้จะเน้นเรื่องอำนาจจิต เห็นได้จากสัญลักษณ์รูปต่างๆที่ปรากฏ เมื่อนิกายโยคาจารย์เสื่อมลง ก็มีผู้เอานิกายมนตรยานหรือพุทธตันตระเข้ามาแทน สัญลักษณ์บนใบเสมาจึงเปลี่ยนไป ปัจจุบันเมืองฟ้าแดดเหลือเพียงเศษซากที่ปรากฏอยู่ บริเวณใบเสมาปรากฏตำบลหนองแปงอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เท่านั้น ประชาชน หรือประชากรในหมู่บ้านเสมาส่วนใหญ่มีอาชีพเกษตรกรรม เป็นชุมชนที่มีสังคมกึ่งเมืองกึ่งชนบท มีพระธาตุยาคูเป็นพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพบูชาของชุมชน
เมืองฟ้าแดดสูงยาง procession. It was to cities Pha Daet or Sung Yang or Song Yang. It was an ancient city that used to be very prosperous, more than 14,000 years old. At present, the city of Pha Daet Sung Yang only remains debris that appear in Ban Sema, Nong Peng Sub-District, Kamalasai District of Kalasin Province. Most of the villagers are engaged in agriculture. There is a Phrathat Yakhu as a sacred Buddhist place worshipped by the community.
ผู้อุปถัมภ์ขบวนเมืองฟ้าแดดนะครับ ฟ้าแดดสงยางอำเภอจังหาร โดยท่านนายอำเภอจังหาร โรงเรียนจังหารจิตตวิทยาประชาสรรค์ เทศบาลตำบลผักแว่น องค์การบริหารส่วนตำบลยางใหญ่ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับ ตามมาด้วยบริวารฝ่ายเหนือเมืองที่3คือเมืองศรีแก้ว นะครับ ศรีแก้วเมืองโบราณเล่าขานเสียงแคน ดินแดนบั้งไฟโคมใจพระธาตุนักปราชญ์สารพันมุ่งมั่นสามัคคี เมืองศรีแก้วเป็นเมืองร่วมสมัยในสมัยทวาร ดีมีคูน้ำคันดินล้อมรอบ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของเมืองศรีแก้วตำบลศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดตามตำนานผาแดงนางไอวรรณคดีของชาวอีสานกล่าวถึงเมืองศรีแก้วไว้ว่า ในสมัยหลังทวารวดีคือสมัยของเมืองอำนาจผู้ครองเมืองศรีแก้วเป็นหลานชายของเจ้าเมืองหนองหานร้อย สัญลักษณ์ของเมืองศรีแก้วคือพระธาตุแก้ว ปัจจุบันบ้านศรีแก้วเป็นแหล่งผลิตแคนซึ่งเป็นคนดนตรีพื้นบ้านอีสานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในประเทศไทย จากหลักฐานที่พบสันนิษฐานว่าศรีแก้วเป็นชุมชนที่ก่อตั้งในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ประมาณ 1,800 ถึง 2,500 ปี ลักษณะของที่ตั้งชุมชนโดยมากอยู่บนเนินดินสูงใกล้แหล่งน้ำธรรมชาติ มีพระธาตุแก้วเป็นสัญลักษณ์ของเมือง ซึ่งเข้าใจว่าสร้างขึ้นในสมัยใกล้เคียงกับพระธาตุพนม เพราะมีรูปลักษณะคล้ายกัน ได้ชำรุดในปี 2547 และได้บูรณะขึ้นใหม่ในปี 2548 ในสมัยของท่านอนุรักษ์คดีมาก ขณะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เมืองศรีแก้ว Procession. เมืองศรีแก้ว was another contemporary city of Dvaravati. The appearance of the city was encircled by a beach. Phra That Kaew was a symbol of the city, was located at Wat Si Kaew. Currently is the location of Ban Si Kaew, Muang Si Kaew Sub-District, Muang Roi Et District of Roi Et Province.
ผู้ให้การอุปถัมภ์ขบวนท่านนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด ท่านวิเชียรสุดาทิพย์ท่านนายกเทศมนตรีตำบลศรีแก้ว นางเกื้อจิตสิริมาศและชาวตำบลศรีแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงโดยนายสมบัติแสงงามและชาวตำบลหนองแวง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรอบเมืองโดยนางจิราพรเกษมทรัพย์และชาวตำบลรอบเมือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงลาน นางทองสุขศรีธนศักดิ์สกุลและชาวตำบลดงลาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่น นายอุบลรัตนพันธ์และชาวตำบลขอนแก่นโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ดนะครับโดยดร.เรวดีมนตรีพิลาและคณะครู อาจารย์ครับ กำลังจะเข้าสู่ ด้านหน้าท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรตินะครับเป็นเมืองบริวารฝ่ายตะวันออกเมืองที่หนึ่ง เมืองเชียงฝาง ประวัติเมืองเชียงฝางหาได้ยากมากมีหลักฐานพอให้สืบค้นเป็นเพียงหลักฐานทางโบราณคดี คือลักษณะของเมืองที่มีคูน้ำคันดินล้อมรอบ และการขุดพบเศษกระเบื้องหม้อน้ำเช่นเดียวกับเมืองอื่นในสมัยทวารวดี ปัจจุบันเมืองเชียงขวางเป็นเนินดินเป็นที่สาธารณประโยชน์เรียกว่าโนนเขาหลวง ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านจาน ตำบลทุ่งเขาหลวงกิ่งอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ด หลักฐานสำคัญที่ค้นพบคือหม้อน้ำสำริดปัจจุบันได้มอบให้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติร้อยเอ็ดเป็นเก็บรักษาไว้ครับ
เมืองเชียงขวาง Procession. เมืองเชียงขวาง was a convey of military cities, was located in the northeast of Saket Nakhon. It was a satellite city together with เมืองเชียงดี The history of เมืองเชียงขวาง is very rare. The appearance of the city was encircled by a ditch.
ผู้อุปถัมภ์ขบวนเมืองเชียงขวางนะครับ ประกอบไปด้วยอำเภอทุ่งเขาหลวงโดยท่านนายอำเภอทุ่งเขาหลวงครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวงและโรงเรียนเทิดไทยวิทยาคม ขอบพระคุณ เจ้าภาพทุกท่าน ขอบพระคุณชาวเมืองเชียงขวางทุกท่าน เป็นอย่างสูงครับ
ขบวนเมืองตะวันออกนำมานั้นเมืองใหญ่เชียงขวางสัญลักษณ์ของเมือง เป็นหม้อดินลือลำอยู่ตะเวนออกกำบ้านจันคำโน้นใหญ่โน้นเขาหลวงบอกไว้เป็นเมืองบ้านแต่ก่อนมา ในสมัยทวาราวดีพุนนาเจริญยิ่งคือกันจากหลักฐานสำคัญลวดลายสำริดหมอ เชิญไปขอชมได้ในพิพิธภัณฑ์ขอบอกเล่า ของพวกเฮาชาวร้อยเอ็ดนี่แหละเจ้า มีแท้อีหลี ปัจจุบันนี้ตั้งอยู่เขตอบต.ทงเขาหลวงบ้านจานบ่ห่างไก่พอดี อำเภอทงเขาหลวงเฮานี่ปกครองกันอยู่จัดขบวนให้ฮู้โดยร่วมห่วมกันคำแพงเอ่ย
สำหรับ เจ้าภาพ ผู้สนับสนุนขบวนเมืองเชียงขวางนะครับ ขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมอีก ก็คือชาวอำเภอทุ่งเขาหลวงนำโดยท่านนายอำเภอทุ่งเขาหลวงครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทิดไทย องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวงโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งเขาหลวง องค์การบริหารส่วนตำบลมะบ้า นะครับท่านนายกอบต.มะบ้า องค์การบริหารส่วนตำบลบึงงามโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงงาม องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่า และ สำคัญที่สุดคือโรงเรียนเทิดไทยวิทยาคม โดยท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนรองผู้อำนวยการโรงเรียนท่านอาจารย์โรงเรียนเทิดไทยวิทยาคมครับ ขบวนบริวารเมืองที่หนึ่ง ได้กำหนดให้มีรายการ รำ นี่เป็นท่าไร่รำที่สวยงาม พี่น้องจะเห็นลักษณะการแต่งกายของแต่ละขบวนนะครับจะมีความ แตกต่างกันไปตามพื้นถิ่น ไปตามประวัติเมือง เมืองสาเกตนครซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้น ลักษณะการแต่งกายก็จะมีอัตลักษณ์ของสาเกตนคร นะครับเมืองฟ้าแดงก็จะมีลักษณะการแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของฟ้าแดง เมืองเชียงดีเชียงเหียน ก็จะมีลักษณะการแต่งกาย เป็นอัตลักษณ์ของเมืองเชียงดีเชียงเหียนเป็นต้น ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาว อำเภอทุ่งเขาหลวง พี่น้องชาวเมือง เชียงขวางทุกท่านนะครับที่มาร่วมสืบสานงานประเพณีสรงน้ำคืนเพ็ญเสงประทีปในวันนี้อย่างยิ่งใหญ่ ร่วมขบวน หลังขบวนนางรำ ที่งดงามแล้วนะครับก็จะเป็นขบวนเจ้าเมือง มีเครื่องสูง มี สนมเสวกามาตย์ มีเจ้าเมือง พระมเหสีโอรสธิดานะครับ ร่วมในขบวน เพื่อนำกระทงประทีป มาร่วมลอยในบึงหลวงของสาเกตนครเป็นการแสดงออกถึงความภักดีต่อเมืองแม่ ในยุคสมัยทวารวดี ขอเสียงปรบมือกับพี่น้องชาวเมืองเชียงขวางครั้งหนึ่งครับโอ้ขอบคุณมากครับสวยงามจริงๆโอ้ยตะเกียงหน่อยในขบวนแล้วตาหักเสียนี่ ครับ ครับนี่สัญลักษณ์ของเมืองเชียงขวางนะครับ เป็นหม้อดิน ครับ
นี่แหละพี่น้องเพิ่นว่าหม้อดินใหญ่ สมัยตะกี้บ่มีเทคโนโลยีพี่น้องเฮาก็ขุดเอาดินเหนียวเหนียวเลยครับมาปั้นเป็นหม้อปั้นเป็นอูแอ่งน้ำนะครับใส่น้ำใส่ซูแนวนะครับพวกของเหลว อันนั้นก็เป็น สุดยอดนะครับของ ศิลปะที่พบพ้อ
เมืองไพรให้ลือเลื่อง ประหนึ่งเมืองเทพอมรรายล้อมสาเกตนคร 11 เมืองเลื่องลือชา ประวัติศาสตร์จารึกไว้ถิ่นเมืองไพรดอนพุงดา ฟ้าระงุ้มเสด็จมายังเมืองเก่าเล่าลือกัน พระนาคปรกหมู่เมืองไพรเลื่องลือไกลอเนกอนันต์ อายุปีลุ2,000สุดยิ่งใหญ่ในแผ่นดิน สมมาน้ำคืนเดือนเด่นคืนเดือนเพ็ญสมหยดดิน ประเพณีที่ระบินถิ่นร้อยเอ็ดสาเกตนคร เมืองไพรในอดีตนั้นมีหลักฐานบันทึกไว้น้อยมาก บันทึกไว้แต่เพียงว่าเป็นเมืองร่วมสมัยทวารวดี มีการขุดพบพระพุทธรูปสำริดและพระพิมพ์ที่เรียกว่ากรุเมืองไพรจำนวนมาก ซึ่งเป็นพระที่มีความสวย